สวัสดีครับวันนี้เราก็มาพบกันกับรายวิชาองค์กรปกครองท้องถิ่นไทยนะครับ ในการเรียนการสอนผ่านนะครับระบบ BUU MOOC นะครับของคณะรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพานะครับซึ่งวันนี้เราก็จะมาพูดนะครับในประเด็นนะครับรูปแบบการปกครองท้องถิ่นรูปแบบพิเศษนะครับในประเทศไทยซึ่งจะก็จะแบ่งได้ออกเป็นนะครับสองประเภทด้วยกันประเภทแรกนะครับของรูปแบบองค์กรปกครองท้องถิ่นรูปแบบพิเศษนะครับก็คือเมืองพัทยานะครับซึ่งแน่นอนนะครับเวลาพูดถึงเมืองพัทยาเราก็จะนึกถึงนะครับเมืองท่องเที่ยวนะครับที่มีชื่อเสียงอันดับต้นๆของประเทศและเป็นเมืองท่องเที่ยวอันดับต้นๆของโลกที่นักท่องเที่ยวนะครับอยากจะเดินทางเข้ามาเที่ยวชมความงามของทะเลเมืองพัทยานะครับซึ่งตั้งอยู่ในนะครับอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีของเรานี่เองนะครับในมิติโครงสร้างนะครับการปกครองท้องถิ่นของเมืองพัทยานั้นนะครับในหลักการนะครับในรายวิชาหรือว่าหลักการขององค์กรปกครองท้องถิ่นนะครับเราถือว่านะครับมีการจัดการปกครองภายใต้ระบบการปกครองรูปแบบพิเศษนะครับแต่ก่อนที่จะอธิบายถึงพัฒนาการของความเป็นรูปแบบพิเศษของเมืองพัทยานะครับผมก็จะขออนุญาตอธิบายนะครับพัฒนาการทางประวัติศาสตร์ให้เห็นว่าก่อนที่เมืองพัทยาจะมาเป็นรูปแบบการปกครองพิเศษนั้นนะครับเมืองพัทยามีพัฒนาการทางประวัติศาสตร์นะครับมาอย่างไรบ้าง แน่นอนนะครับเมืองพัทยาทุกวันนี้นะครับอย่างที่ผมได้อธิบายตอนต้นนะครับว่าเป็นเมืองนะครับที่มีรูปแบบการปกครองท้องถิ่นพิเศษ มีระดับเทียบเท่ากับเทศบาลนครนะครับหรือที่เรียกกันนะครับสั้นๆว่าเมืองพัทยาเมืองพัทยาแต่เดิมนั้นนะครับก็เป็นเพียงหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆนะครับที่มีชาวบ้านนะครับที่ทำอยู่นะครับทำมาหากินนะครับทำประมงชายฝั่งมีอาชีพเป็นเกษตรกรทำนานะครับแล้วก็ทำประมงชายฝั่งมีอาชีพนะครับปลูกมะพร้าวแต่ปรากฏว่า หลังจากนะครับมีการตัดถนนสุขุมวิท มาถึงนะครับภาคตะวันออกตัดผ่านนะครับตั้งแต่สมุทรปราการ ชลบุรีเรื่อยไปถึงระยองจันตราดการมีถนนสุขุมวิทเนี่ยครับมันทำให้การเดินทางการจราจรการคมนาคมขนส่งจากกรุงเทพนะครับถูกเชื่อมต่อกับภาคตะวันออกนะครับได้สะดวกมากยิ่งขึ้นมันก็ทำให้เกิดการอพยพนะครับหรือว่าเกิดการเดินทางของผู้คนจากกรุงเทพเข้าสู่ภาคตะวันออก ด้วยความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ในพื้นที่เมืองพัทยาหรือว่าชุมชนพัทยานาเกลือณเวลานั้นก็เริ่ม นะครับมีประชาชน อยู่อาศัยนะครับกันอย่างหนาแน่นเพิ่มมากขึ้น ในการจัดการนะครับ ปกครองท้องถิ่นในเวลานั้นก็คือในราวประมาณปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ทางรัฐบาลก็ได้มีการจัดตั้งให้พื้นที่เมืองพัทยาปัจจุบันนะครับซึ่งเรียกรวมๆว่านะครับนาเกลือก็จะมีการจัดตั้งเป็นสุขาภิบาลนาเกลือเป็นหน่วยการปกครองท้องถิ่นในการดูแลนะครับชุมชนในขณะนั้นนะครับซึ่งก็เป็นชุมชนชาวประมงนะครับแล้วก็ เมืองสุขาภิบาลนะครับนาเกลือเนี่ยก็ยังเป็นเขตพื้นที่เล็กๆดูแลนะครับชาวบ้าน นะครับในละแวกนั้นก็คือละแวกนาเกลือแต่มันก็ยังมีชาวบ้านที่อยู่นอกเหนือพื้นที่นะครับเขตสุขาภิบาลต่อมาในปีสองห้านะครับสองพันห้าร้อยเจ็ดนะครับรัฐบาลก็ได้มีนะครับกฎหมายให้มีการขยายอาณาเขตสุขาภิบาลนะครับจากตำบลนาเกลือไปจนถึงนะครับเขตพัทยาใต้ ก็นะครับขยายพื้นที่นะครับรับผิดชอบดูแลให้กว้างขวางมากขึ้น สอดรับนะครับกับการขยายตัวของชุมชน นะครับพัทยาที่ขยายตัวจากการนะครับเดินทางนะครับจากการมาตั้งรกรากใหม่ของประชาชนจนในปีพศสองพันห้าร้อยจนถึง สองพันห้าร้อยหนึ่ง นะครับเมืองพัทยาเนี่ยก็เติบโตอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะนะครับ เรื่องของจากแต่เดิมเมืองพัทยาอย่างที่ผมอธิบายให้ฟังว่าเป็นพื้นที่นะครับประมงเล็กๆนะครับของชาวประมงในการที่จะประกอบอาชีพเป็นประมงชายฝั่ง แต่ใน ทศวรรษที่ สองพันห้าร้อยสิบ นะครับ เมืองพัทยานะครับหรือว่าชุมชนพัทยาเนี่ยเริ่มรู้จักนะครับ กว้างขวางมากขึ้นจากคนกรุงเทพนะครับผู้ที่นะครับเห็นความสวยงามของชายหาดพัทยานะครับเริ่มเดินทางเข้ามาพักผ่อน เริ่มเดินทางเข้ามานะครับท่องเที่ยวนะครับและเริ่มเดินทางเข้ามานะครับ ตั้งรกรากถิ่นฐานเป็นบ้านพักตากอากาศนะครับหลายคนก็เริ่มมาทำกิจการทางการค้าในภาคธุรกิจและภาคบริการที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวรวมไปถึงนะครับบรรยากาศสงครามระหว่างนะครับประเทศต่างๆในภูมิภาคนะครับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะสงครามเวียดนามนะครับมันทำให้เกิดกองทัพที่เรียกว่าทหาร จี ไอ นะครับทำสงครามนะครับในประเทศเวียดนามในบรรยากาศนะครับ สงครามเวียดนามนะครับประเทศไทยเราก็เป็นพื้นที่ทางยุทธศาสตร์ นะครับที่ถูกกำหนดให้เป็นนะครับฐานทัพนะครับของเหล่าทหารอเมริกันที่ไปทำสงครามที่เวียดนาม หลังจากนะครับเสร็จศึกสงครามทหารเหล่านี้ก็มาพักผ่อนนะครับในพื้นที่ อู่ตะเภา นะครับพื้นที่บ้านฉางและพื้นที่สัตหีบพัทยานะครับการที่นะครับทหาร จี ไอ เหล่านั้นลงมาพักผ่อนในพื้นที่นะครับที่พื้นที่พัทยา นะครับมันก็เลยทำให้บรรยากาศการท่องเที่ยวในพัทยาเนี่ยครับก็ขยายตัวมากยิ่งขึ้นทำให้พัทยาในขณะนั้นนะครับแล้วก็มีผู้คนหลั่งไหลเข้ามาอยู่อาศัยทั้งที่เป็นคนพัทยาดั้งเดิมที่มีอาชีพเป็นชาวประมงมีอาชีพเป็นเกษตรกรนะครับกลุ่มคนที่อพยพมาตั้งรกรากถิ่นฐานกลุ่มคนที่เข้ามานะครับแสวงหาโอกาสนะครับหลังจากการขยายตัวของพัทยานะครับจากชุมชนท้องถิ่นที่เป็นชุมชนเกษตรกรรมเข้าไปชุมชนที่ขยายตัวทางการท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวเองก็เข้ามาท่องเที่ยวนะครับกัน กว้างขวางนะครับมากยิ่งขึ้นทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยนักท่องเที่ยวในพื้นที่และนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวต่างชาติ นะครับการขยายตัวของเมืองพัทยาดังกล่าวนะครับทำให้รูปแบบการปกครองท้องถิ่นเดิมที่เรียกว่ารูปแบบสุขาภิบาลนาเกลือไม่สามารถแก้ปัญหาเมืองพัทยาที่มีความซับซ้อนนะครับมากยิ่งขึ้นได้ในขณะที่การขยายตัวของพัทยานั้นสร้างรายได้ให้กับประเทศนะครับเป็นจำนวนมากรัฐบาลในขณะนั้นก็เริ่มมีความคิดกันว่าจะต้องนะครับหารูปแบบการปกครองท้องถิ่น ที่มีความเหมาะสมสอดคล้องกับนะครับการขยายตัวของพัทยามีความเหมาะสมสอดคล้องกับความซับซ้อนของปัญหามีความเหมาะสมสอดคล้องนะครับกับสภาพของประชากรที่มีการเปลี่ยนแปลงไป จึงได้มีความคิดกันนะครับและได้ศึกษากันได้ดูรูปแบบประสบการณ์ในการจัดการปกครองท้องถิ่นของประเทศต่างๆและเห็นตรงกันว่า จะต้องมีการยกระดับสุขาภิบาลนาเกลือนะครับของเมืองพัทยาเนี่ยนะครับให้เป็นรูปแบบการปกครองท้องถิ่นรูปแบบพิเศษเดี๋ยวในครั้งต่อไปนะครับผมจะมาอธิบายขยายความว่ารูปแบบการปกครองท้องถิ่นพิเศษในเมืองพัทยานั้นมีเนื้อหาสาระสำคัญอย่างไรบ้างนะครับพบกันนะครับในนะครับบทต่อไปนะครับขอบคุณครับ